เราเท่าที่ผ่านมาเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าสภาพของชุมชนเนี่ยดีกว่าในอดีตเยอะมีการพัฒนาขึ้นมาเยอะเหมือนกันใช่ไหมคะครูประทีปคะ
ค่ะ ค่ะก็ ชุมชนแห่งนี้ก็เป็นชุมชนต้นแบบของคนจนที่ลุกขึ้นมาช่วยกันพัฒนาจะมี
ค่ะ ค่ะ
กลุ่มต่างๆกลุ่มรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด มีกลุ่มรณรงค์เกี่ยวกับเรื่องของ
ค่ะ
โครงการเข้าใจเอดส์
ค่ะ
นะคะกลุ่ม เยาวชนกลุ่มเครดิต
อืม
เรียกว่า ออมทรัพย์นะคะ
ค่ะ
กลุ่มของผู้สูงอายุผู้พิการทุกอย่างก็จะมีการ
ค่ะ
ช่วยกัน เป็นต้นแบบให้กับชุมชนอื่นๆได้มาเรียนรู้แล้วก็นำเอาไปพัฒนาในที่อื่นๆสวัสดีจ้า
ค่ะ เป็น สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า คุณเมย์จ้าสปริงนิว
สวัสดีค่ะมาเยี่ยมค่ะมาเยี่ยม <laughs> มาขออนุญาตมาเยี่ยมนะคะ
มาเยี่ยมนะมาเยี่ยมนะ สวัสด
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะโอ้อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตา
ี สวัสดีจ้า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 สบายดีกันนะ สวัสดียังสวัสดีสวัสดีค่ะ
นี่เรียนโรงเรียนที่นู่นด้วยหรือเปล่าเนี่ย
ใจ ดีใจดีใจสวัสดีจ้า สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า ป้า
<laughs>
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณขอบคุณเมย์
ครูประทีปกำลังจะพาเรามาพบกับ
สวัสดีจ้า
คนในชุมชนกันนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดี สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะครูเชิญนั่งค่ะ
ค่ะค่ะขอบคุณจ้า กลับมานานแล้วยังคะเนี่ยกลับมา
อ๋อนี่เด็กที่โรงเรียนเมื่อสัก
<laughs> กลับจากโรงเรียน
เพิ่งมาค่ะ
ครู่นี้ เพิ่งมาค่ะเหรอคะอยู่กับคุณป้า
คุณยายอะ
คุณยายเป็นคุณยายอ๋อเป็นคุณแม่ <laughs> เป็นยังไงบ้างคะต้องดูแลหลาน
ก็ มันก็ มันไม่มีหัวหน้าครอบครัวเราเป็นหัวหน้าครอบครัวด้วยอะค่ะ
อ่าค่ะแล้วความเป็นอยู่ในชุมชนเนี่ยจากนี้กับแต่ก่อนเนี่ยมันดีขึ้นมันพัฒนาขึ้นยังไงบ้างไหมคะ
มันแต่ก่อนกับเดี๋ยวนี้เหรอคะ
อืม
เมื่อก่อนนะดีกว่าเดี๋ยวนี้ค่ะเดี๋ยวนี้ของก็แพงหมดทุกอย่างเลยค่ะ
อ๋อ พูดถึงของแปลงแต่หมายถึงสภาพความเป็นอยู่การพัฒนาการที่ครูประทีปเข้ามาช่วยในชุมชนเป็นยังไงบ้างคะมันดีขึ้นไหมคะ
ค่ะ อ๋อ คุณครูถ้าไม่ได้คุณครูก็แย่เหมือนกันค่ะทั้งลูกหลานน่ะ
อืม
ได้ฝ่ายทุนทางทุนคุณครูเขาก็ช่วยอยู่
ทุนในการสอนเรียนใช่ไหมคะ
การเรียนค่ะ
ค่ะ
หลานทั้งหมดหลาน5 คน
อ่าค่ะต้องถามครูประทีปดีกว่านะคะว่าอย่างที่คุณครูพูดเอาไว้บอกว่าการจะดูแลพัฒนาเด็กด้านเดียวไม่ได้มันต้องทำควบคู่ไปกับชุมชนแล้วก็คนในชุมชนด้วยมันคือยังไงคะมันต้องมีการให้สอดคล้องกันไปยังไงบ้างคะ
ค่ะคือชุมชนเองเนี่ยต้องเกิดความตระหนักว่า
อืม
ปัญหาของเราเนี่ยเราจะมาร่วมกัน แก้ไขปัญหากันอย่างไร
ค่ะ
แล้วก็ มีโอกาสเปิดโอกาสให้ชุมชนเขาได้ร่วมกันคิดวางแผนอย่างกรณีเรื่องของยาเสพติดก็ดีเรื่องเอสก็ดี
อืม อืม
ยาเสพติดเนี่ยเกลื่อนตอนนี้เยอะแยะไปหมด
จ้ะ
เกลื่อนยังไงคะเกลื่อนยังไง
นะคะ
เขาว่ามากมากมากกว่าเมื่อก่อนนะคะ
คะ อืม
มาขายกันมาขาเล่ขายกันเอาไหม
เห็นในชุมชนเลยเหรอคะ
เห็นกันค่ะ
แล้วก็เด็กก็ติดยามากขึ้นตอนนี้ถ้าหากว่าชุมชนเนี่ยเกิดความตระหนักเขาก็จะ
อืมค่ะ
ออกมา ร่วมกันเป็นกลุ่มกรรมการ แล้วก็มีการเดินเวรยามกันมีการไปคุยกันตามบ้านว่า
อืม
อยากจะให้ละลูกหลานเลิกไหมนะคะถ้าหากว่าคนสองคนเนี่ยเขาก็กลัวเขาไม่กล้าที่จะออกไปบอกกับผู้ที่ค้ายาหรือเด็กที่เสพยาอยู่แต่เอาอาศัยคนที่อยู่ใกล้ๆบ้านกันนะคะใกล้ๆบ้านกันก็ช่วยกันคุยว่า
ค่ะ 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 อืม
น่ะ ไปเลิกเถอะไป
ค่ะ
หาทางแก้ไขปัญหากัน ผู้ ปกครอง บางคนก็จะให้ความร่วมมือแต่ถ้าหากว่า
ค่ะ
ผู้ปกครองบางคนเนี่ยเขาก็จะเห็นประโยชน์ส่วนตัว
อืม
ก็จะไม่สนใจแต่ถ้าหากว่ามีภาคราชการ ไม่ว่าจะเป็นเขตเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจเป็นปปส.เป็นอะไรเนี่ยมาร่วมมือกันเป็นกำลังหลักสำคัญ
อืม ค่ะ
ก็จะทำให้ ทั้งผู้ค้าผู้เสพเองเนี่ยหรือผู้ปกครองที่ไม่ให้ความร่วมมือเกรงใจ
ค่ะ
แล้วก็ จะ ไปด้วยกันนะคะอย่างในอดีตเนี่ยนะคะในอดีตซึ่งเคยเยอะแล้วก็มาหายไปพักหนึ่งหายไปหลายปี
ค่ะ หายไปพักหนึ่ง ช่วงที่เอาจริงเอาจังในการปราบปรามยาเสพติด
ช่วงที่เอาจริงเอาจังช่วงนั้นเนี่ยนะคะ ชุมชนเรียกว่าเรายิ้มกัน
อืม
เรามีความสุขกันเพราะว่าเราไม่ต้องเกรงว่าลูกหลานเราเนี่ยจะติดยา
ค่ะ อืม
แต่เมื่อ พอสถานการณ์การเมืองมันมีปัญหายาเสพติดก็
อืม
กลับเข้ามาเพราะว่าปัญหาการเมืองกับปัญหาสังคมเนี่ยมันมีความเชื่อมโยงมีความโยงใยกันค่อนข้างที่จะมากอยู่เพราะว่าผู้บริหารถ้าหากว่า
ค่ะ
ขึ้นมาบริหารประเทศไม่มี ความใส่ใจในการที่จะดูแล ก็จะเข้าตำราว่าถ้าหัว ไม่
ไม่ไปหางก็ไม่กระดิก
ใช่หัวไม่ส่ายหางก็ไม่กระดิก
คือเจ้าหน้าที่คือเจ้าหน้าที่ไม่บังคับใช้กฎหมายอย่างเอาจริงเอาจังอย่างนั้นหรือเปล่าคะคุณครูคะ
นะคะ ก็เป็นส่วนหนึ่งแล้วก็คิดว่าถ้าหากเราทำเรื่องนี้แต่เจ้านายไม่สนใจอ่ะ
อืม อืม
ถ้าเจ้านายไม่สนใจฉันก็ไม่ได้ขึ้น
อืม
ดาวไม่ได้ขึ้น ขั้นไม่ได้ขึ้นซีไม่ได้ขึ้นเป็นผู้ชำนาญการไม่ได้ขึ้นเป็นผอ.แล้วเรื่องอะไรเขาฉันจะไปทำฉันก็จะทำในสิ่งที่เจ้านาย
ค่ะ อืม ค่ะ
หรือว่านายทานโทษนะคะ
ค่ะ
ทำในสิ่งที่นาย สนใจ
แต่ว่าจริงๆถ้าชุมชนเข้มแข็งมันก็สามารถที่จะเป็นเกราะป้องกันได้อย่างดีหรือว่าเป็นเกราะป้องกันชั้นดีหรือเปล่าคะคุณครูคะ
ชุมชนเข้มแข็งเนี่ยมันมีองค์ประกอบหลายอย่าง
อืม
คือหนึ่งเนี่ยองค์ประกอบ ภายในของชุมชนเอง
ค่ะ
คนที่มีจิตสำนึก
อืม
นะคะแล้วก็มีหน่วยงานที่จะมาคอย
อืม
สนับสนุน
ค่ะ
นะคะแล้วก็มีหน่วยราชการที่จะเป็นเกาะให้
อืม
ถ้าหากว่าชุมชนเองเนี่ย ทำเองนั่นเองเนี่ยนะคะ หลายรายแล้วค่ะที่เขาจะต้องมาเสียชีวิตหรือพิการ
อืม
เพราะว่า
อืม
อิทธิพล
อืม
เขาก็ มี
ค่ะ
เรียกว่าเขาก็ โหดร้ายอะค่ะโหดร้ายที่จะทำลายคนได้เหมือนกัน
ค่ะ อืม ค่ะอย่างปัญหายาเสพติดในชุมชนนี้มีเรื่องของอิทธิพลเข้ามาเกี่ยวข้องไหมคะ
แน่นอนค่ะ
ค่ะ
เรื่องอิทธิพลแล้วก็ เรื่องของเงิน เรื่องของ ผลประโยชน์หลายอย่างที่สลับซับซ้อนนะคะบางทีเรา ชุมชนบอกไป เจ้าหน้าที่ก็บอกว่า อย่าเลยอย่าเข้ามายุ่งเลยเดี๋ยวคุณก็จะไม่ปลอดภัยเพราะผมเองผมยังไม่ปลอดภัยเลย
อืม
อะไรในทำนองนั้นนะคะ
ค่ะ
เราก็คิดว่า ปัญหาทั้งหลายทั้งแหล่เนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่า
อืม
ผู้นำคือผู้นำ ของรัฐเอง
ค่ะ
ว่าจะให้ความสำคัญมากน้อยแค่ไหน
อืม
จะเอาจริงเอาจังมากน้อยแค่ไหนถ้าหากว่าเราทำงานกัน
ค่ะ
โดยที่พูดกันไปวันวันหนึ่งนะคะมันก็จะได้อีกแบบหนึ่งแต่ถ้าหากว่าเรามีการจัดองค์กรดีมีการส่งเสริมภาคประชาชนและภาค
ค่ะ อือฮึ
รัฐเองก็มีความเข้มแข็งมีทั้งงบประมาณในการที่จะดูแล
อือฮึ
มันก็แก้ไขปัญหาได้เพราะว่าในอดีต